สวัสดีครับ ผมก๊อฟ Riidng ครับจตุรงค์หมื่นทิพย์ครับ วันนี้ในช่วงของ Riding Test on Track นะครับ เรากลับเข้ามาสู่สนามแข่งกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะทดสอบสมรรถนะของเจ้ารถแข่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นรถแข่งของทีมเอกราชนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทดสอบกันเต็มๆในรูปแบบของสนามแข่งนะครับ เราไปพบกับเขาก่อนเลยครับ เจ้าของทีมวันนี้ครับผู้จัดการทีมเอกราช พันธุ์บุปผานะครับ อดีตแชมป์ประเทศไทยและอีกหลายๆแชมป์ในการแข่งขันนะครับ มาดูซิว่าเขามีแนวทางแล้วก็ตัวรถในการปรับแต่งอย่างไรบ้างครับ
สวัสดีครับ ผมเอกราช พันธุ์บุปผาครับ ตำแหน่งผู้จัดการทีม Honda ไอ ซี ดี ดี L Paddock Gassy High Speed Racing เอกราช ปีนี้ลงทำการแข่งขัน สอง รายการใหญ่ด้วยกันนะซึ่งเป็นรายการชิงแชมป์ประเทศไทยที่สนามไทยแลนด์เซอร์กิตรายการ Max Road Racing สนามพีระพัทยาเซอร์กิตนะฮะสำหรับรถที่ Riding จะทำการทดสอบในวันนี้ก็คือรถของพงพีระ คัดนะคุป number เก้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งมีการปรับแต่งมาในเรื่องของการ modify ก็คือลักษณะของ เอส ที Super Stock นะฮะก็คือ Standard Modify ได้บางจุดเท่านั้นนะคะซึ่งเราได้ทำการ modify มาในส่วนเรื่องของท่อไอเสียนะแล้วก็เรื่องของกล่อง ซี ดี ไอ นะฮะสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของแต่ละทีมหรือแต่ละช่างที่มีความต้องการหรือนักแข่งที่มีความต้องการย่านของอัตราเร่งในโค้งในส่วนต่างๆนะฮะที่ที่มีความต้องการนะฮะซึ่งนักแข่งคนนี้ก็มีสไตล์การขับขี่ที่ค่อนข้างเบรกค่อนข้างหนักนะฮะแล้วก็ต้องการตอบสนองนะในเรื่องของอัตราเร่งในโค้งค่อนข้างเร็วนะฮะสำหรับผลงานของรถคันนี้นะฮะปีนี้ก็ได้ชนะเลิศตำแหน่งที่หนึ่งมาสามสนามด้วยกันที่รายการชิงแชมป์ประเทศไทยที่ Thailand Circuit นะครับส่วนตำแหน่งที่ชนะเลิศก็เป็นสนามที่สองแล้วก็สนามที่เจ็ดแล้วก็สนามที่แปดนะครับ
หลังจากที่เราได้ลงขับขี่ทดสอบนะครับสมรรถนะของเจ้า CBR สองร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ ซึ่งลงแข่งขันในรายการชิงแชมป์ประเทศไทยที่สนาม Thailand Circuit นี้นะครับในรุ่นของ Moto ทรี เราได้เค้นสมรรถนะกันเต็มที่นะครับในรูปแบบของการแข่งขันเลยทีเดียว ในส่วนของมิติของตัวรถก็คือว่าเป็นการนะครับออกแบบปรับแต่งมาเพื่อนักแข่งโดยเฉพาะนั่นก็คือของเจ้าเค้กนั่นเอง ก็จะมีการปรับในช่วงของ handlebar ที่มีปรับองศาให้ต่ำลงและกระชับเข้ามาเข้าหาตัวนะครับ รับกับสเต็ปพักเท้า ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยนั่งขยับตัวแล้วก็สามารถก้มได้มากเพื่อจะหลบลมในการใช้ความเร็วสูง จุดเด่นต่างๆนะครับ ในส่วนของความสำคัญตรงนี้นะครับ ในช่วงของท่านั่งเนี่ยมันจะมีโหนกสำหรับครอบถังน้ำมันอยู่ จะช่วยขยับออกมาประมาณสักสิบเซนเพื่อช่วยในการขยับร่างกายนะครับ แล้วก็หมอบ เราจะไม่มีช่วงระยะให้ขยับมาก ฉะนั้นครับทำให้เราเนี่ยสามารถคุมรถได้อย่างต่อเนื่อง ในส่วนของเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าความสำคัญของมันนะครับก็คือระบบหัวฉีด ที่ใช้ในการควบคุมเครื่องยนต์ต่างๆอันนี้เราก็ใช้ปรับด้วยกล่องนะครับจูน ความสำคัญตรงนี้คือว่าเรื่องของอากาศสำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนอากาศเย็นหรือฝนตกนะครับตรงนี้มีส่วนทำให้เครื่องยนต์เนี่ยรอบเครื่องยนต์ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งสัมพันธ์กับระบบของท่อไอเสียด้วยตัวใหม่ตัวนี้นะครับช่วยให้คันเร่งเดินออกมาได้เรียบเนียนนั่นคือส่วนจุดเด่นของมันนะครับในส่วนของช่วงช่วงก็มีการปรับช่วงหลังนะครับเป็นโช้คอัพแก๊สแล้วก็ช่วงหน้า มีการปรับวาล์วแล้วก็น้ำมันใหม่ ทั้งหมดนั้นใช้เพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะเพราะว่าในการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความเร็วในโค้งสูงนะครับการที่จะเบรกการที่ยกคันเร่งและการเดินคันเร่งออกไปนะครับโช้คต้องทำงานหนักและทำงานตลอดเวลาในการแข่งขันทั้งหมดประมาณสัก แปดถึงสิบ รอบเนี่ย แทบไม่หยุดการทำงานเลยเพราะฉะนั้นการเซตตรงนี้ต้องมีความละเอียด โดยรวมแล้วนะครับก็ถือว่า CBR สองร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ standard ที่ใช้สำหรับการแข่งขันนะครับมีการปรับแต่งนิดๆหน่อยๆจะเห็นได้ว่ารอบแต่ละรอบที่เราส่งออกไปนะครับ หนึ่งหมื่น กว่ารอบเนี่ยเครื่องยนต์ทำงานได้อย่างต่อเนื่องควบคุมรถได้อย่างเป็นอย่างดี ปรับมาเพื่อการขับขี่แข่งขันและที่สำคัญคันนี้นะครับ คว้าแชมป์มาแล้วถึงสามสนามด้วยกัน ก็บอกเลยว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะขี่ง่ายนะครับเพราะว่าในการจูนนักแข่งให้ข้อมูลกับทีมช่างเนี่ยนะครับต้องการรถที่ควบคุมง่ายขี่ง่ายเดินคันเร่งออกเร็วนะครับวันนี้เราได้ทดสอบแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าประทับใจกับการเร่งของเครื่องยนต์นะครับที่ควบคุมได้ง่ายขี่ง่ายนะครับทำให้ประสบความสำเร็จ และอย่าลืมนะครับข้อมูลรายละเอียดที่เชิงลึกกว่านี้นะครับติดตามได้ครับใน Riidng นะครับฉบับที่สองหนึ่งแปดนะครับประจำเดือนพฤศจิกายนนี้รับรองว่าคุณจะสนุกแล้วก็ได้ข้อมูลต่างๆกับรถแข่งคันนี้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ